เพื่อนๆคิดว่า support ใน RoV ตัวไหนจะ stun ได้นานที่สุด เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาหาคำตอบกันครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Golden เติมเกม ร้านเติมเกมราคาถูก เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมได้ไม่อั้น ปลอดภัย 100% เพราะใช้เพียงแค่ Open ID นอกจาก RoV แล้วยังมีบริการเติมเกมอื่นอีกเพียบ ใครสนใจอยากเติมเกม add ไลน์มาที่ @goldentermgame อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Specheaw Channel ตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ Specheaw เอ๊ะ เดี๋ยวทำไมเปิดคลิปเหมือนดอยเซอร์เลยวะ ผมไม่ได้ก๊อปนะครับ ผมไม่ได้ก๊อปดอยเซอร์นะครับ ผมไม่รู้จักครับ ผมไม่รู้จักดอยเซอร์ ผมไม่รู้ว่าเขา2 ล้าน sub ครับ ผมไม่รู้จริงๆ และในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการทดลองนะครับว่า support ตัวไหนจะ stun ได้นานที่สุดครับ เพื่อนๆคิดว่าตัวไหนจะ stun ได้นานที่สุดก็ลองคอมเมนต์กันดูก่อนได้เลยนะครับ อย่าเพิ่งเลื่อนไปดูตอนจบนะ ใครเลื่อนไปดูตอนจบขอให้ไม่มีแฟน ฝั่งตรงข้ามก็เหมือนเดิมครับ เป็นซูเปอร์แมนนะครับ โดยที่เราจะไม่ให้ซูเปอร์แมนออกรองเท้า CC นะครับ เราจะเริ่มจับเวลาโดยการที่จะขึ้นสัญลักษณ์มึนนะครับกิลเดอร์ก็จะมี โอ้โหทุก stun เลยนะ เราเริ่มจาก passive กันครับ passive ปุ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ล็อก โอ้โห โอ้โห และกิลเดอร์ก็ทำเวลาไปที่ 6.15 วินาทีครับ โอเคครับ มาต่อกันที่แท้งสายปั่น Mina ครับ เราก็จะนับจาก ulti ด้วยนะครับ ulti ใบนั่นเอง มา เกียวฟบ ulti Mina ก็ทำเวลาไปที่ 2.54 วินาทีครับ และมาต่อกันที่ Grakk ครับสำหรับ Grakk นี่ก็จะมี skill stun แทบจะทุก skill เลย skill หนึ่งก็จะเป็นใบนะครับ ก็ถือว่าเป็น stun แล้วกันนะ มา ดึง ใบ ดูด Grakk ก็ทำเวลาไปที่ 3.19 วินาทีครับ และมาต่อกันที่พี่หิน Lumburr ครับ อีกหนึ่งตัวละครที่ assassin ไม่ชอบเลย เพราะว่ามันผลักทีแบบ เนี่ยผลักทีแบบพุ่งอะ พุ่งไปไกลอะเราจะผลักให้ชนกำแพงเลยนะครับ แล้วก็ ulti 1 2 3 ปั๊บ ปูม พี่หิน Lumburr ก็ทำเวลาไปที่ 2.28 วินาทีครับ และมาต่อกันที่พี่หมึกย่างครับ เราก็จะใช้ skill หนึ่งแล้วก็ค่อยกด ulti นะครับ มา หมึกย่างของเราก็ทำเวลาไปที่ 2.02 วินาทีครับ โอเคครับ ก็มาต่อกันที่ Arum นะครับ Arum ก็จะมี skill 2 รอบที่ 3 นั่นเองครับ ขั้นแรกเราก็ต้องสร้าง เสือมาก่อนครับ เสือมา 3 ตัวนั่นเองครับ แล้วก็ปา skill 2 ให้โดนรอบที่ 3 แล้วก็จับเลยครับ มา 1 2 3 ปั๊บ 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 ล็อกต่อ และ Arum ก็ทำเวลาไปที่ 3.22 วินาทีครับ โอเคครับ ก็มาต่อกันที่แอนเนตครับสำหรับแอนเนตก็ต้องใช้ให้โดน ปลายขอบนะครับ มันถึงจะ stun เดี๋ยวเรา ผลักซุปไปเข้ามุมก่อน ต้องชนขอบพอดี แอนเนตก็ทำเวลาไปที่ 1.39 วินาทีครับ สวัสดี ฉันชื่อ Aya และฉันจะทำให้คุณกลายเป็นไก่เดี๋ยวนี้ <laughs> ทำไมเสียงมันเข้มขึ้นวะ ก็ Aya ก็จะมีแค่ ulti นะครับทำให้กลายเป็นไก่นั่นเอง กลายเป็นตัวอะไรไม่รู้แต่ผมเรียกว่ากลายเป็นไก่ มา ปั๊บ แปลงร่าง และ Aya ก็ทำเวลาไปที่ 1.17 วินาทีครับ และนี่คือผลพวงจากการที่ Aya กด ulti เมื่อกี้ครับ ก็เลยกลายเป็น Zip ไก่ไปเลย ก็เลยกลายเป็น Zip ไก่สกัด แฮ่น้ำมันซุปไก่สกัดสำหรับน้อง Zip ก็จะมี skill ปาน้ำลายซิลิฟูแล้วก็ ulti นั่นเองครับไป ตันหนึ่งตันสอง Zip ก็ทำเวลาไปที่ 1.27 วินาทีครับ แล้วมาต่อกันที่เฮเลนครับสำหรับเฮเลนก็จะมี skill ปานะครับ ใช่ปลาป่าวะ ตัวอะไรไม่รู้ ไม่ใช่ปลา โอ<laughs> เคครับมา stun กันเลย เฮเลนก็ทำเวลาไปแค่ 0.22 วินาทีครับ มาต่อกันที่น้องเตี้ยขาสั้นอลิสนั่นเองครับ เราก็จะนับ ulti ตอนแค่ตอนใบ้เท่านั้นนะ มา ปาไป ใบ้อลิสก็ทำเวลาไปที่ 1.16 วินาทีครับ โอเคครับ แล้วก็มาต่อกันที่หุ่นกระป๋องโอเมก้าครับ โอ้ก็จะมี stun ทุก skill เลยนะ เอาจริง เรามาเริ่มจากการใช้ skill 1 งัดก่อนนะครับ แล้วก็ค่อย skill 2 งัด stun ulti ต่อ ปับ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 หุ่นกระป๋องโอเมก้าก็ทำเวลาไปที่ 2.14 วินาทีครับ มาต่อกันที่ซีเรียลอาหารเช้าโกโก้คันครับ ก็จะมีแค่ skill 2 ที่ stun ได้นะครับ skill 1ไม่ stun นะครับ มันเป็นแค่ระเบิด โอเค ไป 1 2 3 ตุ๋ยซีเรียลอาหารเช้าก็ทำเวลาไปที่ 0.34 วินาทีครับ มาต่อกันที่โตโร่ครับ กระสอบทรายของช่อง Specheaw นั่นเอง ไป โตโร่ก็จะมี skill 3 รอบที่ 3 นะครับ แล้วก็ skill 1 นั่นเอง ไปเลย ตุบตุบ ตุ่ม งัดต่อ พี่โตโร่ก็ทำเวลาไปที่ 1.56 วินาทีครับ มาต่อกันที่กิ้งก่าคิสิกครับ ตัวละครที่ถูกโลกลืมไปแล้วครับ ไม่มีการหยิบมาเล่นเลย ก็จะมีแค่ skill 2 ครับ กิ้งก่าคิสิกก็ทำเวลาไปที่ 0.51 วินาทีครับ มาต่อกันที่ลุง Buldum ครับ ลุง Buldum ก็จะมี skill 2 เอ้ย ไม่ใช่ skill 1 งัด <laughs> แล้วก็ ulti ฝังนะครับ มา 1 2 3 ปั๊บ Buldum ก็ทำเวลาไปที่ 4.33 วินาทีครับ มาต่อกันที่ตีมี่ครับ support นักตดนั่นเอง ไป เราก็จะชาร์จ skill 1รอไว้ก่อนครับ แล้วก็ใช้ 2 แล้วตด ปั๊บ อ้าว เราก็จะชาร์จ skill 1ไว้ก่อนครับ แล้วก็ใช้ skill 2พุ่งไปตด ฟุบ ตีมี่ก็ทำเวลาไปที่ 1.31 วินาทีครับ และมาต่อกันที่เซฟิล่าครับ เซฟิล่าปากัดของเขาก็จะมี skill 2 stun ได้แค่ skill เดียวนะครับ ไป
Magic must be bound by rules.
เซฟิล่าปากัดก็ทำเวลาไปที่ 0.34 วินาทีครับ และตัวสุดท้ายท้ายสุดของสาย support นะครับก็คือลูอี้นั่นเอง ลูอี้ก็จะมีแค่ skill 1 skill เดียวนะครับ
When the sun goes down, I sometimes
มา ลูอี้ก็ทำเวลาไปที่ 0.58 วินาทีครับ และนี่คือ 3 อันดับ support ที่ stun ได้นานที่สุดครับ และใครที่ดูจนมาถึงตอนนี้ก็ฝากคอมเมนต์คำว่าพุดดิ้งด้วยครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ